สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเกี่ยวกับหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ นะ เรา สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์ไปแล้วนะ สัปดาห์นี้ก็เราจะทำยังไงให้ตนเองปลอดภัยในชีวิตประจำวันนะคะ คืออะไรบ้างนะเช่นการไม่วิ่งเล่นในห้องครัว ไม่ไปใกล้เตาแก๊ส ไม่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บหรือเกิดอันตรายนะคะนะ จาก อ่าจากอะไรบ้าง ค่ะ เรามาดูกัน อ่านี่ค่ะ ทำยังไงแต่ให้ตัวเองปลอดภัยในทุกทุกวันนะคะนี่นี่คือสัญญาณไฟจราจรต่างๆนะคะนี่คือไฟ เขียวเหลือง และก็แดง ไฟสีแดงเราข้ามถนนได้ไหมคะ เราข้ามไม่ได้โอ้ขอโทษค่ะ รถต้องให้รถจอดนะคะนะไฟสีเหลืองให้รถชะลอเตรียมจะหยุด ไฟสีเขียวเขาบอกว่าโอเคไปได้เลยค่ะนะ อ่าแล้วก็นี่ค่ะ นะมีลูกศรสีดำแล้วก็มีเส้นคาดสีแดงอันนี้เขาบอกว่าห้ามกลับรถนะคะ ห้ามกลับเลยแต่อันนี้สี แดงรอบนอกแล้วมีสีดำชี้ไปข้างหน้าเขาบอกว่าให้เราตรง ไปค่ะ นี่ค่ะอ่าอันนี้ ลูกศรชี้ไปด้านนี้ด้านขวามือบอกเราว่าอันนี้เราเลี้ยวได้นะคะ แต่อันนี้ถ้ามีเส้นคาดสีแดงเขาบอกว่าห้ามคุณเลี้ยวเด็ดขาดเลยนะ อ่าอันนี้ค่ะ ป้ายข้อห้ามต่างๆนะคะสัญลักษณ์อันนี้เป็นภาพ ของคนกำลังก้าวขาอยู่แสดงว่ามีเส้นคาดสีแดงแสดงว่า เราเข้าไปไม่ได้นะคะห้ามเดินเข้าไป อันนี้ค่ะ อ่ารถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็มีเส้นคาดสีแดงคาดทับ เขาบอกว่าอันนี้ห้ามจอดรถจักรยานยนต์นะคะนะจอดไม่ได้ค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ มีเส้นคาดสีแดงแล้วก็มีรถยนต์อยู่ด้านหลังเขาบอกว่าอันนี้ห้ามจอดรถยนต์นะคะเราจอดไม่ได้ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าให้คุณหยุดนะคะ stop เป็นภาษาอังกฤษ S T O P นะคะ stop ให้คุณหยุด นี่เป็นภาษาไทยนะคะเขาอ่านว่าหอหีบยอยักษ์สระอู ดอเด็กอ่าเขาบอกว่าอันนี้ให้คุณหยุด นะให้รอก่อนนะคะ ห้ามไปอ่า เราจะมาฟัง เพลงนี้กันค่ะ
ไม่อยากพลาดความสนุก กดติดตามทางนี้
ข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ
อ่าค่ะ จบไปแล้วค่ะอ่า ก็คือก่อนที่เราจะข้ามถนนก็ดูตรงอ่าสัญญาณไฟด้วยนะคะ แล้วก็ต้องข้ามตรงทางม้าลายค่ะ วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองให้ปลอดภัยนะ เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงเรียนกันนะคะค่ะอ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันสำหรับวันนี้ นะเราเรียนรู้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ